ให้
ครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรา PLC ในกลุ่มสารวิทย์นะครับ
อ่ะ
ที่มีน้องกุ๊กเป็นวิทยากรครับวันนี้จะเป็นการ
อืม
เรียนรู้แบบไลน์นะครับไลน์แล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แชร์
ก็แบบ
อ่า
ใช้แอปพลิเคชันไลน์
คล้ายๆกับ Google Meet ครับตอนแรกเปิดไลน์ขึ้นมาก่อนจะต้องมีกลุ่มก่อนใช่ไหมครับน้องกุ๊ก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ค่ะในสมมติว่ามีกลุ่มนักเรียนอยู่แล้ว
อันนี้คือจะต้องคลิกเข้าไปตรงโทร
แล้วก็
ถัดจากนั้นวิดีโอคอล
วิดีโอคอล วิดีโอค่ะ
เสร็จปั๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้
เข้าร่วม
เข้าร่วมปึ๊บค่ะ
เข้าร่วม
เสร็จอย่างนี้ใช่ไหมครับถัดจากนั้นยังไงต่อ
ค่ะแล้วก็สมาชิกเข้าร่วมปึ๊บสมมติว่าในมีร่วมเข้าโทรอ่ะพี่นิ้งร่วม มี
ตอนนี้
ร่วมโทรตรงไหนคะ
สมาชิกเข้ามา
เอาอย่างเช่น
เข้าตรงไหน
เอาออกก่อนพี่นิ้งออกไปก่อนนะ
เอาก่อนอย่างเช่นพี่หนิงจะเข้ามาใหม่ทำไง
พี่นิ้งไปเข้ากลุ่มวิทย์ก็ได้
นี่พี่อ๋อเหรอพี่เหรอเขาซ้อนห้องพี่
ในกลุ่มวิทย์กลุ่มวิทย์
อ๋อเข้ากลุ่ม
กลุ่มวิทย์กลุ่มวิทย์
พี่ทำแค่กลุ่มมิตร
วิทย์ก่อนเข้าวิทย์ก่อน
กลุ่มที่เราแชร์
ก็ไปกลุ่มที่แชร์ที่เมื่อกี้ใช่ไหม
นี่ค่ะเข้าร่วมแล้วพี่ดาวเข้าพี่
อ๋อ
เข้าร่วม
เสร็จแล้ว
ไม่ซ้ำ
เพราะว่าพี่มิดห้องอื่นไหมกุ๊ก
อยาก
เข้าร่วม
อ๋อพี่หนิงอันนั้นห้องอื่นอยู่พี่หนิงต้องไปออกก่อนเนาะ
เพราะว่าพี่ มีห้องอื่นพี่ต้องออกก่อนใช่ไหม
เสร็จแล้วอ่ะทางนี้
ต้องเข้าทีละกลุ่มถ้างั้น
ท่านั้นทีนี้นี่มาดูตรงนี้ก่อนอ่ะ ต่อจากนั้น
อันนี้ถือว่ามีคนเข้าค่ะเข้าร่วมของพี่ดาว
เข้าร่วมเข้าร่วม
แล้วก็มาแชร์หน้าจอตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเบิ่ง
หรือว่า
พอเข้ามาปุ๊บก็ต้องไปที่
ไม่ทัน
ที่มันมีไอคอนอยู่3ไอคอน
คอยก็ว่าเห็น
ไอคอนตรงไหนครับ
นี่ค่ะข้างล่างนี่
เห็น
ข้างล่างก็เข้าไปตรงนี้
ไอคอน ใช่ กดไปที่แชร์หน้าจอแล้วก็เลือก
ตรง ไปที่แชร์หน้าจอปั๊บถัดจากนั้นก็
หน้าจอ
หน้าจอของคุณ
หน้าจอของคุณปั๊บ
ต้องให้เด็กปิดเสียงด้วยค่ะไม่งั้นเสียงนั่นเนาะ
อ้าวนี่พี่เข้าแล้ว
แล้วเราก็จะแชร์อันนี้
เข้ามาแล้ว
แล้วก็แชร์
ส่วนพี่หนิงตอนนี้เข้ามาแล้ว
เข้าแล้วแล้วเข้าไปไหนค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ก็จะเป็นหน้าจอของพี่ดาวที่กำลังโชว์อยู่ในขณะนู้น
อันนี้นะคะ พี่ดาวก็ หรือของพลอย
เราก็กดไปที่
เห็นไหม ก็จะเป็นหน้าจอเดียวกันแล้วตอน
ใช่พี่ดาวก็
PowerPoint
นี้
นี่ค่ะ แล้วก็
นะครับ
ทุกให้เด็กทุกคนปิดเสียงด้วย
เห็นไหมครับ หน้าจอในนี้ก็จะเป็นเหมือนกับในนู้นที่ครูกำลังสอน
พี่นิ้งก็ปิดให้เด็กปิดเสียงด้วยไม่งั้นเสียงมันจะ
นี่ครับ
อ๋อ
ตีกัน
ณตอนนี้เราเป็นเด็กเนาะครูดาว
ค่ะเราเป็นเด็ก
ใช่
เป็นครูผู้สอน
ใช่ตอนนี้คุณครูดาวจะเป็นคุณครูคนสอน
อ๋อ
ครูเป็นคนสอนนักเรียนมา
ก็จะเปิด PowerPoint แต่มันอาจจะช้ากว่าใช่ไหมครับ
พี่นิ้งก็พูดไปแล้วก็เห็นหน้า
เดี๋ยวขอดูทั้งสองเครื่องนะครับดูหน้าจอหันมาหน่อยครับ
อ๋อ หันมากุ๊ก
นี่ขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมคะนักเรียน
ถ้าเราจะสอน
เห็นค่ะคุณครู
เห็นไหมคะเห็นเป็นสไลด์ไหม
เป็นประมาณนี้
เห็นค่ะคุณครูคะ
ให้นักเรียนปิดกล้องปิดไมค์ด้วยนะคะ
อันนั้นก็ใช่ครับ
ปิดเสียง
ให้นักเรียนปิดเสียงด้วยนะคะ
ให้นักเรียนปิดเสียงใช่ไหม
ไม่งั้นเสียงมันจะตีกัน
อ๋อ
นักเรียนได้ยิน
เขียนได้เลยไหมคะ
ลองฟังนักเรียนได้ยินเสียงครูไหมคะลองไปยืนไกลๆซิจะได้ยิน
ลองดูสมมุติ
ต้องไปยืนไกลๆทดสอบทดสอบ
นักเรียนอยู่กันคนละที่ตอนนี้ PLC ครับเนี่ยนะ แต่ละคนก็จะอยู่ต่างจุดนะครับทีนี้
นักเรียนได้ยินเสียงครูไหมคะทดสอบทดสอบ
ได้ยินเสียงจากตรงนี้
ไม่ได้ยินเลยค่ะคุณครูคะ
คุณครูลืมเปิดไมค์หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ทดสอบ
คุณครูเปิดไมค์ไหมคะคุณครูเปิดไมค์ไหมคะ
ได้ยินเสียงไหม
ทดสอบทดสอบ
ดังได้ยินไหมพี่
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ไหนหน้าจอมันนี่ครับ
เงียบมากเลย
ตอนนี้คุณครูดาวคุณครูดวงดาวก็กำลังเปิดแบบนี้อยู่นะครับโอ้เดี๋ยวย้อนแสงมันต้องหามุมที่มันชัดๆหน่อย หน้าจอเขาจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้คือคุณครูผู้สอนนะครับเนาะ
ค่ะคุณครูดวงดาวข้างบน
ครูดวงดาวผู้สอน ไหนพี่หน่อยอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้อุปกรณ์อัดอยู่ตรงนี้
อ๋ อนี่ไงอยู่ข้างล่างนี่ อันนี้นี่คือหน้าจอของพี่หน่อยตอนนี้คือครูผู้สอน
ค่ะ
อันนี้คือคนที่เข้าร่วมนะครับเนาะ
ค่ะ
แสดงว่าเน็ตต้องแรงถึงจะใช้ได้
ค่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
แป๊บนึงเด้อ
ไม่ได้ยินค่ะคุณครูไม่ได้ยินค่ะคุณครู
เนี่ยครับ เอาได้ยินแล้วได้ยินมาแล้ว
ได้ยินเสียงคุณหนิง
ได้ยินแต่เสียงครูศิลปภา
อ้าวทุกคนได้ยินหมดเลย
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วแสดงว่าสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเปล่า
สัญญาณเน็ต
คุณครูคะเริ่มได้ยินเสียงแล้วค่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อแสดงว่าต้องได้
เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้ นี่ test ครับวันนี้กำลัง กิจกรรม PLC ครับในกลุ่มสารวิทย์การใช้ LINE แอปพลิเคชัน LINE ในการสอนแบบออนไลน์นะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีครับเนี่ยถ้าสัญญาณดีมันจะ มาเรื่อยๆครับ ก็ประมาณนี้ก่อนที่จะสอนนักเรียนก็คุณครูก็กำลังซ้อมกันอยู่นะครับซักซ้อมกันกำลังตื่นเต้นกันใหญ่ครับว่าไลน์ก็สามารถใช้
คุณครูขาเงียบเลยไม่ได้ยินเลย
สอนเด็กๆได้นะครับ นี่ครับอันนี้คือนักเรียนคนหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูคุณครูผู้สอนครับทีนี้อันนี้กำลัง test อยู่นะครับ จะต้องคุณครูผู้สอนจะต้องสร้างกลุ่มขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณครูผู้สอนครับ ปัญหาก็คืออินเทอร์เน็ตจะต้องมีความเสถียรค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าเน็ตไม่ดี
ทดสอบได้ยินไหมคะ นักเรียนได้ยินหรือยังคะ
มันก็จะมีปัญหา
ทดสอบนักเรียนได้ยินหรือยังคะ
ไม่เลย
นักเรียนเรียนแบบกึก ไอ้ไม่นักเรียนได้ยินหรือยังคะเดี๋ยวแป๊บนึงทดสอบทดสอบได้ยินหรือยังคะ
ไม่หมายถึง
ทดสอบค่ะ ทดสอบทดสอบ
หรือว่าไมค์ไลน์เราตรงนี้ลองหรือว่าตรงนี้
ทดสอบได้ยินไหมคะ
นี่ครับคุณครูยุคใหม่ต้องเป็นแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเริ่มใหม่ทำไมนะลำโพงเดี๋ยว
ไม่ใช่เพียงแค่สอนในหน้าชั้นเรียนครับวันนี้จะเป็นการเรียนแบบนี้ครับ
บอกว่าไมโครโฟน ทดสอบทดสอบได้ยินไหมคะ
อันนี้คือคุณครูผู้สอนอยู่ด้านบนนะครับก็จะมีรูปแล้วจะมีนักเรียนอยู่ด้านล่าง และหน้าจอที่เราเห็นตรงนี้มันก็จะไปโชว์บนโทรศัพท์ของนักเรียนนะครับ
ทดสอบทดสอบได้ยินหรือยังคะ
คุณครูกำลังซักซ้อมกันอยู่นะครับตอนนี้
ตาย ไหนได้ยินหรือยังคะได้
โอเคครับอีกหนึ่งนวัตกรรมครับของการใช้ไลน์ในการที่จะ
ไม่รู้จะใช้ยังไงทดสอบ
จัดการเรียนการสอนในช่วงที่เรียกว่ามันเป็นแบบ
ได้ยินหรือยังคะ
โควิด 2019 นะครับตอนนี้
ไมค์ตัวนี้ใช่ไหมคะเราต้องใช้คำว่าเนี่ย ไมโครโฟนอะไรนี่
คุณครูกำลังซ้อมกันอยู่
ใช่ใช่ไมค์พี่ดาวได้ยินแล้ว
ต้องใช้ audio ตัวนี้เด้อ
มันมีหลายไมค์
ต้องใช้ตัวที่ 3ใช่ไหมคะถึงจะได้ยิน
ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ละคนก็กำลังเทสกำลังซ้อมกันอยู่นะครับ
ทดสอบทดสอบ
จากนั้นก็กำลังเครียดกันอยู่ครับไม่รู้เป็นอะไร
โอเคโอเค
ไม่พูดไม่จากับใคร
โอเคโอเค
โอเคครับ
ตัวนี้เนาะน้องฟุกเนาะ
น่าจะนั่นแหละค่ะของเครื่องพี่ดาว
โอเคครับ